สวัสด,ดีเพืพ่อนพอ้องในน้องพีุ่กคนครับพบกับผมกับคิงโรเลตนะครับผมนี่คือยี่สาหรับเกมมือถือที่คุณมีไว้ในเครื่องนะสำหรับใครที่กำลังหาเกมเล่นหรือว่าอยากได้เกมเล่นสุดเทพเอาไว้ในเครื่องก็สามารถดูเกมจากนะในนกลคลิปนี้ได้นะซึ่งในน้องในเกมในคลิปนี้คือตั้งใจเลือกให้เพื่อนมาอย่างมากแล้วก็ผมเป็นเกมนเล่นคุณภาพเยี่ยมงนั้นเลยนะต้องบอกว่าจัดจ้านออกมาแล้วก็ผมแต่ต้องบอกกันว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเกมไหนเป็นพิเศษธธก็สามารถดูชื่อเกมมาโรคาดาวโหลดต่างๆคือในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคเโ คลิปนี้จะมีเกมอะไรก,กันบ้างก็มาดูกันแล้วผมโอเ okay, ค let's go ขอบคุณมากมากเลยนะ เกมระดับที่20เอเป็นเล gend สวยมากก็ผมสำหรับใครที่ชอบไปเกมมัชยองขวัญหรือว่าจะได้เกมมาเก็บแต้มก็นี่เลยนะต้องบอกว,ว่าเกมมีภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยก็ผมซึ่งสำหรับใครที่ชอบไนเกมแนอะอฟไลน์อยู่แล้วก็นี่เลยนะเพราะเกมนี้ไปเก็บออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเชนเน็ตก็เล่นได้นะถ้าใครที่กำลังตามหาเกมแนวที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ก็นี่เลยวก็ผมซึ่งเกมนีคือรูปแบบประเเนียน่าสนใจมากๆเลยนะคือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดก็ผมและเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดให้อยู่รอดนานที่สุดนะเพราะเกมนี้คือเราเป็นแค่เกมมาเก็บ ไปให้เกมไปเก็บแต้ไมไรู้ว่าเกมไปเก็บสถิติอะไรงี้นะสำหรับใครที่สนใจเกันมาชิยองขวัญก็นีแล้วก็ผมจะบอกว่าเกมนี้ภาพสวยพอสมควรนะอนลังการสร้างมากด้วยเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องเชื่อหก็เล่นได้ก็ผม เกมระดับที่สิบเก้าอ้ามไฮถ้าใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็ดีแล้วก็ผมซึเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลยนะไพโดเกมมันคือจะมีตัวละครหลายตัวให้เราเลือกใช้ก็ผมจะมีเล่นต่างๆเยอะๆมาเลยที่สําคัญในเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้หรือว่าสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยในเกมนี่คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมแต้องบอกว่าเกมนี่คือเราไปคล้ายเกมแนวล้นแบงอะไรเงี้ยนะสำหรับใครอยากได้เกมเนยิงปืนที่มันดุเดือดก็นี่เลยต้องบอกว่าเาวอธในเด็กเมนี่คือเยอะมากๆแต่เราสามารถ มีลรู้เ,เล่ต่างๆาตคือเยอะมากๆเลยนะสหรับพายสนใจเกมรับล้นแบงก์กดนี่แล้วก็ผมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสหรับพายสนใจในเกมนี้ภาพสวยมากเลยไปเกมออนไลน์ต้องเช่นเดียวกันเล่นนะน่าเล่นมากๆเลยก็ผม เกมระดับได้สิบแปดเอ่อรีวิเวิรับผมนี่เป็นเกมมาใหม่ฟอร์มยักษ์เลยก็ว่าได้นะสำหรับใครที่สนใจเกมแนวเอาชีกรอดก็นี่แล้วับผมซึ่งเกมนี่คืออารมณ์คล้ายเกมแนวเอาชีกรอดในยุคอนาคตอะไรงี้นะซึ่งโลกของเราโลกในเกมนี้เนี่ยคือถูกเอเลี่ยนปกครายไปหมดแล้วอะไรงี้ซึ่งในโลกของเกมนี่คือจะเต็มไปด้วยเหล่าเอเลี่ยนหรือว่าเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายแล้วผมที่เราแต่ต้องเอาชีกรอดให้ได้อะไรงี้นะต้องบอดโอเคกราฟิกมหึมาแล้วก็อลังการกันสร้างมากๆเลยนะซึ่งเกมนี่คือเราสามารถในกระเพ เ,เกมเอาชาร์ที่ไม่ได้บอกครบเครื่องมากๆเลยนะเกมนี่คือมีรู่เล่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคือเราสามารถเรียกรวมชุดกรอบมาร่มร่างเราได้เป็นซสเปอร์ตสายายาอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ <pt ain> เราเล่นแล้วน,นะที่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมในยุคอนาคตรหรือว่าอยากได้เกมนแนวชาร์ที่เราต้องเอาชาร์จากเอเลี่ยนก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเราสามารถเต่งเพื่อนได้ด้วยนะใครดูเกมคือภาพสวยหลังการกสร้างมากเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชิญแต่ก็เล่นนะ เกมระดับที่สิบเจ็ดกระนาะอันดาวก็ผมที่ไปเกมมาใหม่เกมกระไน่าเล่นมากๆเหมือนกันนะสำหรับใครที่บอกเลยอยากเล่นเกมแนวชลาดแบบจ้าเลยก็นี่แล้วก็ผมแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยไพโดเกมนี่คือเราเนี่ยต้องเอ่อฉลดจากฝูงปรดิบสองบี้อะไรอย่างนี้นะซึ่งไพโดเกมนี่ยคือเป็นเกมาภาษาไทยด้วยที่สำคัญต้องบอกเลยเกมเนี่ยมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยนะไพโดเกมนี่คือเราสามารถต่อสู้กับฝูงปรดิบสองบี้แบบหลากหลายรูปแบบเลยนะคืออา,าราการสร้างก็มากเลยแน่นอนเกมเราสามารถสร้างบ้านหรือว่าคราาฟงต่ๆได้แต่บอก้วค่สร้างบ้านหรือวว่่าาาครฟองยยเดีนะแต่เราาาสมรถเจอต คนอื่นได้ด้วยครับผมจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนีเล่นด้วยนะต้องบอกว่าเกมนี้ภาพสวยรังการกันสร้างมา,มากๆเลยสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเชอร์ที่จะเราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้หรือว่าเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็นี่แล้วครับผมเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้ภาพสวยมากๆแล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเชิญเด็กๆเล่นนะ เกมระดับที่ส <The> ิบหกดีโมทูก็ผมสับใพที่บอกว่านี่อยากได้เกมแนวที่มีเนื้อเรื่องือว่าอยากได้เกมแนวภาพสวยมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมอื่นที่ผ่านมาก็ภาพสวยเหมือนกันนะแต่ว่าสรับครที่ชอบไปเกมแนวเนื้อเรื่องมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมเนื้อเรื่องที่อารมณ์แหนดนตรีอะไรอย่างนี้นะถ้าใครที่ชอบดนตรีอยู่แล้วก็นี่เลยซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้คือเนื้อเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะเหมือนเราเนย่ยดูในเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็ผมซึ่งไพโดเกมนี่คือเราต้องเล่นี่ จะได้เล่นดนตรีภายในเกมด้วยครับผมสหรับใครที่ชอบไปเกมนั้นที่มีหลาเรื่องแล้วไปเกมรถยนภัยก็นี่แล้ก็กๆผมไปเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะสัหรับใครสนใจในเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยไปเกมออนไลน์ต้องสนิทเด็กเล่นนะ เกมมาดบปี15บ Sea War o The Great War of the Dead ก็ผมสำหรับใครผมเนี่ยอยากได้เกมมาสงครามมากกว่าก็นี่นะก็ผมซึ่งในไปเกมสงครามเนี่ค่อนข้างจะแหวกนาวระเด้นหนึ่งนะซึ่งในเกมเนี่คือแน่นอนว่าภาพก็ฟินิเกนเนมันคือสวยงามแล้วก็หืมมากๆนั่นคืออลัรการสร้างมาาๆแล้วก็ผมแต่ในพทเกมนี้ที่เราต้องต่อสู้หรือว่าที่เราต้องเอาชีวรอดก็คือเราต้องต่อสู้กับเหล่าผีสิมบี้หรือว่าเราสับปลาดแบบหืมมาแล้วก็ผมแน่นอนเราต้องเอาชีวรอดแล้วก็ต่อสู้ให้ได้อะไรเงี้นะไปเกมคมาเา้สงนนเ่คราสามงี่น่าเล่มหรือวา ให้อะไรไปทําอะไรอะไรงี้คือเราสามารถสั่งการและก็วางแผนได้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมนะสงครามกระเหล่าผู้ด,ดบก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี้ภาพสวยงัมงการกสร้างมา,มากเลยนะซึ่งแน่นอนสำหรับใครสนใจเกมนี้เนะี่ยเป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อหนึ่ก็เล่นนะเกมแบบอลังการก็สร้างมากเลยติเครื่องเอาไว้ได้นะ เกมมาดับที่สิบสี่ Fishing Plan หน่ยก็ผมสำหรับใครผมได้ยินได้เกมนะเชียวๆหรือว่าได้ยินได้เกมนะตกปลามากกว่ากันหนึ่แล้วก็ผมซึ่งต้องบอกในเกมนี้เดิมทีเนี่ยเป็นเกมที่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้ลงบนถือแล้วนะซึ่งเกมเนี่ยคือเป็นเกมตกปลาก็ผมต้องบอกวในเกมนี้ภาพสวยสมจริงมากๆเลยซึ่งแน่นเอะมกเล่นเกมเมนี่นนไดด้้วว่่าออรกับเพืยนนะเกมคือจะมีเรือหลากหลายลำหรือว่าจะมีปลาหลากหลายชนิดให้เราได้ตกมากๆเลยนะต้องบอกเลยจะมีหลากหลายสถานที่มากมาก็ผมซึ่งแต่ละสถานที่เนี่ยคือสวยงามมากๆเลยนะซึ่งเกมเนี่ยคือเราสามารถแข่งแต้มกับเน ได้ด้วยแล้ว่าใครได้แต้มเยอะกว่าอะไรเงี้ยนะสำหรับใครชอบไปเกมมาตกปลาอยู่แล้วก็หนีแล้วก็ผมสำหรับใครสนใจเนี่ยเกมนี้ไปเกมออนไลน์ต้องเชนเดนก็เล่นนะถ้าเกิดพื่นได้ก็ผมภาพสวยมากเลย เกมระดับที่สิ DC Battle Arena ก็ผมมาแนวเกมโมบ้ากันบ้างนะสำหรับใครชอบในเกมโมบ้าหรือว่าชอบ DC หรือว่าชอบฮีโร่ฝั่ง DC อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมในโมบ้าเกมตีป้อมอะไรเงี้ยนะซึ่งจะมีตัวละครแต่ละตัวจาก DC เนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมีสกิลและความสามารถเฉพาะด้วยนะซึ่งคือสกิลอลังการก็สร้างแบบตุ้มตาวออกมาแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถอล่นร้ายกับคนอื่นได้ด้วยเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะภายในเกมคือจะมีตัวละครเยอะมากๆก็ผมซึ่งตัวละครแต่ละตััััวววบบบออออกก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 ได้้้้่่่าาาาาสสสิลลลลนนนนะงงงรรรรมมมมเเเเเยยซึป็ูแหใคช ที่ปัอมกันนี่แล้วก็ผมเราก็ทำลายฐานใหญ่ของศัตรูให้แตกเราก็จะชนะนั่นเองนะสับไกสนใจในเกมไม่ต้องบอกเราภาพสวยพอสมควรนะแน่นอนด้วยเกมนี้มือถือสเปคไม่แรงมากก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะสับไกสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชิญเด็กเล่นนะ เแม่ Pocket Edition ก็ผมได้ไปเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะซึ่งไพโร่เกมเนี่ยคือเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องที่พลนกและก็น่าสนใจมากๆเลยเป็นเกมที่ภาพสวยพอสมควรแล้วถึงจะเห็นอย่างนี้ก็ตามเถอะซึ่งในเกมเนี่ยคือจะเป็นเกมที่เราใช้ได้ประโยชน์ภายในโลกต่างๆมากมายแล้วผมคือเราต้องแก้ปริศนาต่างๆด้วยอารมณ์ใครเกมมาแก้ปริศนาอะไรงี้ซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะได้เล่นตามเนื้อเรื่องต่างๆมากมายแล้วผมคือเราใช้ประโยชน์ภายในโลกของเกมไม่อยู่แล้วจะมีอะไรต่างๆมากมายเกิดขึ้นในเกมดีนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องแบบอาราคากันสร้างก็นี่เล่นมากๆเลยนะเปกมรัยนแล้วเป็ สำหรับใครสนใจในเกมไม่ต้องบอกเราว่าไม่ต้องใช้ไหนก็เล่นได้นะที่สำคัญในเกมนี้สำหรับใครที่มือมือสื่อซักไม่แรงมากเกมและก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องชนไหนก็เล่นได้ครับผมนักเล่นมา,มากๆเลย เกมมาดับเป็น11ว่าอารีนาเซอร์เวิร์สก็ผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่จัดจ้านอีกเกมหนึ่งนะสำหรับขายผมเลยอยากได้เกมแนวเอาชลอดในเกาะร้างมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในนอนเกมนี่คือเราจะได้เอาชลอดจากประเทนอื่นด้วยเอาชลอดจะสีต่างๆมากมายเลยนะซึ่งเกมนี่คือจะมีตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมให้เราเลือกใช้แล้วต้องบอกว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถแล้วจะมีสกิลเฉพาะด้วยนะเป็นเกมเทเลโนมาแล้วก็ผมแึ่งนอกจากสกิลแล้วเนี wow, ่ยตัวละครแต่ละตัวในเกมนี้ ตัวละครแต่ละตัวยังมีอาวุธที่แตกต่างออกไปด้วยนะถ้าชอบในเกมแนวอิชรอดหรือว่าอยากได้เกมแนวตัวร่มก็นี่เลยครับผมไปเกมออนไลน์ต้องใช้เด็กเล่นนะนักเล่นบ้าแล้วก็ผมพักวระสวยด้วยเกมนี้เกมบรรดับปีสิ Wi ซ e ออนไลน์ก็ผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมมาใหม่หรือว่าอยากได้เกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่เลยนะนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากรก็ผมต้องบอกก็ว่าเกมนี่คือแมพค่อนข้างกว้างใหญ่มา,มากเลยนะพเพื่ไปเกมแนวเพนโว่ด้วยซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีหลากหลายอย่างให้เราในี่ยทำมากๆก็ผมลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะที่สําคัญเนี่ยคืออย่างที่บอกก็ผมเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะความเจ๋งของเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบไปเกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นออนไลน์ได้ก็นนนนนี่เนะเเยะป็กมอออไ์ต้ง เก,กมมาดับที่เก้าอารีนาเบรกเอาก็ผมมาแนวเกมเอาชิรอยกันบ้างนะซึ่งเกมเนี่คือเป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบไปเกมมบฟาร์มของก็นี่เลยนะซึ่งแน่นอนเกมเนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมคือเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้อยู่แล้วนะภ่ตัวเกมคือจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราทําด้วยแต่ว่าซึ่งเกมเนี่คือน่าสนใจว่าตรงที่ว่าเราสามารถเข้าไปในแบบนั้นแล้วก็ฟาร์มของ,ของต่างๆครับผมแล้วออกมาจากแบบนั้นให้ได้อะไรย่างนี้ซึ่งถ้าเรา,าตายไปในแบบนั้นเนี่ยคือของจะหายไปหมดเลยนะแต่ว่าถ้าเรารอดดชีวิตกกัมาไ้็ ของที่เราฟาร์มได้มาเนะี่ยคือจะเป็นของเราหมดเลยก็ผมเป็นแห่และของที่เราได้มาเนะี่ยคือมาใช้ไใ้แบบต่อไปได้ด้วยนะเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมสำหรับใคร่เคยเล่นะี่คือเอาไปค่ายเกมแนววอลซีก็ผมคือเอาไปค่ายอย่างนั้นเลยนะเข้าไปในแบบนั้นเพื่อฟาร์มของอะไรเงี้คือถ้าเราตายเนี่ยก็ของก็จะตกลงไปหมดเลยแต่ถ้าเรารอดชีวิตกลับมาได้ก็ของก็จะเป็นของเราอะไรอย่างงี้นะสนนอนเกมได้เปเกมออนไลน์ต้องเฉยก็ผม เกมมันดับที่8 Race City Open World Driving and Shooting Game ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวอิสระไม่อยากยึดติดอะไรมากเนีอยากได้ทำอะไรก็ได้ในเกมก็นี่แล้วก็ผมสำหรับใครที่เป็นคนเบื่อง่ายอยู่แล้วก็เกมนี้น่าเล่นเหมือนกันนะซึ่งในเกมคือเราสามารถขับรถเล่นได้คือการรีบต่างๆเกมนั้คือมันดุดเดือดมากๆเลยซึ่งแน่นอนเกมก็คือจะมีารกิจอะไรอย่างให้เราเด้ยทำด้วยแต่เราไม่ทำก็ได้นะเราสามารถขับรถเล่นในเกมได้ก็ผมคือจะมียานพนะหลากหลายรูปแบบเลยในที่สำคัญเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเลยเกมเนี่ยแบบค่อนข้างกว้างนะเพราะเกมนี้เป็นเกมแ เพ n ่นโบเลยทีเดียวอย่างที่บอกก็ผมคือเราไม่ทำภารก,กิจก็ได้นะคือเราสามารถเดินชิลในเกมก็ได้แต่ว่าภารกิจของเกมนี่คือมันดุดเดือดมากๆนี่ตำรวจอะไรก็คือดุดเดือดมากๆเลยสำหรับใครชอบไปเกมในอิสระก็ี่เปเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะไปเกมออนไลน์ต้องเชื่อเลยครับผม เกมมาดพิจิต police officer simulator <im itation> ก็ผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมมาตำรวจก็นี่เลยต้องบอกเลยเกมนี่คือน,น่าสนใจมากๆเลยนะเกมนี้เป็นเกม,มสมมติบาทก็ผมคือเราจะได้เล่นเป็นตำรวจอะไรอย่างี้ซึ่งในเกมนี่คือจะทําได้หลากหลายอย่างเลยอย่างเช่นรับภารกิจมาก,ก็ผมแล้วก็ไปจับผู้ร้ายต่างๆอะไรอย่างี้เป็นเกมหนาเกมนึ่งแหละคือจะเล่นในหามันก็หานะแต่ว่าเราสามารถขับรถเล่นหรือว่า คับเฮลิคอปเตอร์เล่นก็ได้ครับผมคือจะมีลูกเล่นอี่เยอะมากเกมนี้ซึ่งแมปในเกมนะ่ะค่อนข้างกว้างใหญ่มา,มากๆนะนะคือไปต้องขัวจะชนแมปก็ผมเพราะแมปกว้างใหญ่ทีเดียวซึ่งในเกมนมี้คือความจาน้อยพอสมควรนะั่นหรับครที่มีมือส,สเปืไม่แรงเกมไม่ก็สาม,มารเล่นได้เหมือนกันนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องเชนเน็ตก็เล่นได้นะคือจะมีลเล่นเยอะมากเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะคือคนคิดเบื่อก็สาม,มารถเล่นได้ครับผม เกมบรรดปีเยเกอ Hunter Legend ก็ผมสำหรับใครที่ชอบไปเกมแอคชั่นหรือว่ากำลังตามหาเกมระต่อสูสุดเดือดก็นี่เลยต้องบอกเลยเกมนี้เล่นเอามัออย่างเดียวว่าได้นะนี่ไปเกมแอคชั่นก็ผมคือต่อสู้แบบรุเดือดเลยซึ่งในเกมนียคือภาพสวยมากเลยนะคือจะมีอาวุธให้เราเลือกเล่นนี่คือเยอะมากๆด้วยซึ่งแน่นอนอาวุธแต่ละอย่างจะมีความสามารถแตกต่างออกไปด้วยคือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่ามสเตอร์ต่างๆมากมายก็ผมในเกมนี้ซึ่งแน่นอนเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยคือจะมีเควสหรือว่าภารก อย่างหนึ่งของเกมนี้คือเราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะคือไม่จะไปต้องใช้อาวุธนั้นตลอดก็ผอเราสามารถเปลี่ยนได้ตามสไตล์ที่เราชอบเลยและที่สําคัญในเกมนี่คือจะมีค่า,ชาใช้รับเปิดด้วยนะ <c oughs> แถมยังมีชุดคอสตูมให้เราใส่ด้วยเป็นเกมออนไลน์ต้องใไหยก็ผม เกมมันับปีห้าคาเอ็กซ์ตรีก็ผมมาเกมในแข่งรถกันบ้างนะซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจมากเลยไปเกมในแข่งรถที่โอเพนเวลด์ทีเดียวก็ผมแบบคอนข้ามกว้างใหญ่มา,มากๆเลยนะไม่ใช่เกมแข่งรถที่เราต้องเข้าเส้นชัย,ยนะวก็ผมแต่ว่าเกมนี่คือเราสามารถขับเล่นไปไหนก็ได้เลยเพราะเกมนี้โอเพนเวลด์อย่างที่บอกนะแบบกว้างใหญ่มา,มากๆคล้ายกับว่าคือเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับคนอื่นก็ได้ก็ผมคือเราสามารถขับรถเล่นชิีวๆก็ได้ตามเมืองอะไรเงี้เพราะว่า เราเข้ามาในเกมปุ๊บเนะี่ยคือเราจะอยู่ในเมืองก็ผมคือแน่นอนเราสามารถขับรถไปตามถนนได้นะถ้าเราจเจอใครแข่งเราก็กเราสามารถไปแข่งได้อะไรอย่างเี้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วผมเป็นเกมแนวชิวๆอะไรอย่างี้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมขับรถที่มีรถเล่นเยอะแล้วก็แปลกแปลกแนวก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถปรับแต่งรถของเราได้เยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ได,ด้วยนะซึ่งเกมนี้ภาพสวยมากเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องเช็ตนะเกมมาดัดปีสี่ สตราเอควิสทรีนี่เป็นเกมแข่งม้ามาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ธรรดาทีเดียวซึ่งแน่นอนวยาเกมนี้คือแบบค่อนข้างกว้างใหญ่มากเลยนะเพราะนี่เป็นเกมแนว o อ e เพนเวิลด์ก็ผมบอกเพื่อนๆแล้วว่าเกมนี้ระบบครบเครื่องแล้วก็อลังการการสร้างมากด้วยซึ่งแน่นอนเกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งม้าอย่างเดียวนะแต่เราสามารถเลี้ยงม้าแล้วก็สร้างฟาร์มม้าเองได้ด้วยก็ผมสำหรับใครที่ชอบม้าอยู่แล้วก็หรืออยากเลี้ยงม้าก็เกมนี้น่าจะเหมาะนะเพราะเกมไดเป็นเกมออนไลน์ก็ผมเข้าไปในเกมก็จะเจอกันหล่เพวกไอ้คนอื่นๆด้วยแน่นอนเกมไดเราสามารถเล่นออนไล กับคนอื่นได้นะบอกได้ว่าเกมนี้อลังการกันสร้างมากครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมไปแข่งม้าที่มีรถขบเคืองเต็มรูปแบบเลยก็เลอาดูเกม,มไี้ได้นะเราสามารถเปิดกระชาได้ด้วยนะเกมนี้เกมนี้เปิดเกมออนไลน์ก็ผมต้องเชิญเด็กเด็กเล่นนะน่านเล่นมากๆเลยเกมระดับที่3า วินเตอร์ครับสำหรับใครที่ชอบไนเกมแนวเอาชรอดก็นี่แล้วก็ผมได้ไปเกมที่น่าสนใจมากๆอีกเกมหนึ่งนะคือในเกมนี่คือเราจะได้เอาชรอดในเรื่องดูหนาวก็ผมเคยในป่าที่เต็มไปด้วยหิมะเลยอะไรอย่างนี้คือแน่นอนเกมเราสามารถสำรวจแบบได้เพราะในแบบในเกมนี่คือค่อนข้างกว้างใหญ่มากกผมเราสามารถไปหาของตามเบอร์ต่างๆได้นะซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือจะมีของเยอะมากเราสามารถครับของต่างๆได้เราสามารถกอไฟเพื่อเอาชรอดได้อย่างที่บอกเกมนี่คือแบบค่อนข้างกว้างนะสำหรับใครที่จะได้เกมแนวเอาชรอดออฟไลน์เอาไดคนเดียวก็นี่แล้วก็ผมไปเกมที่น่าสนใจ ไกลามากเลยนะเกมนี้ภาพสวยพอสมควรก็ผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบเลยไม่ต้องเชนเน็ตก็เล่นได้นะมีในเรื่องแล้วก็มีเควสให้เราทําด้วยนะ เกมรดับที่2ดังซิตี้ไดนัสตีเกมบาส City, เกตบอลมาใหม่สุดแนวครับผมซึ่งในเกมก็คือต้องบอกกันว,ว่าจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆด้วยซึ่งระบบการเล่นของเกมนี่คือสมูทแล้วก็เล่นหลแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะซึ่งในเกมนี่จะแบ่งทีมละสามคนครับผมใครทําแท้ได้เยอะกว่าก็ชนะนั่นเองนะซึ่งอย่างที่บอกเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะอยู่แล้วแต่เราสามารถปรับแต่งตัวละครเพิ่มเติมได้นะไม่ว่าเป็นชุดแฟชั่นหรือว่า รูปเล่นต่งตางๆเกมก็คือน่าสนใจมากครับผมสำหรับใครทกำลังตามหาเกมแนวบาสอยู่แล้วก็นี่เป็นเกมสุดแนวที่น่าสนใจมากเลยนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหนครับผมน่านเล่นมากเลยเกมนี้ เกมระดพี่ีน่1นอดมีที่เปเกมที่นะ่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะนี่เปเกมเอาชีรอดก็ผมคือเราเนี่ยติดอยู่ในเกาะใช่ไหม <c oughs> คือในการเล่นแตละตาเนี่ยคือเราต้องติดอยู่ในเกาะอ,อยู่แล้วนะคือในเกาะน,นั้นจะมีผู้เล่นคนอื่นด้วยแน่นอนเราต้องเอาชีรอดแล้วก็รอดไปจากเกาะนี้ให้ได้อะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกก่อนเกมนี้ไม่ได้มีแค่ผู้เอาชีรอดทานั้นก็ผมแต่ว่าจะม,มีเหล่าผู้ร้ายด้วยนะสำหรับใครที่เล่นเป็นผู้เอาชีรอดก็ต้องซ่อมเรือต่างๆแล้วก็เอาชีรอดออกจากเกาะนี้ให้ได้แต่สำหรับใครจะเล่นเป็นผู้ร,าาร้ายก็ เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆก็ผมสหรับครที่ชอบไปเกมนักตรกรอยู่แล้วก็นี่เลยได้ป็ปเกม,มใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะแน่นอนวยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์แต่รูปแบบต้องใช้เด็กเล่นนะายใพตัวเกมเนี่ยคือเป็นระบบครื่อเคลื่อนแลวก็ภาพสวยพอสมควรนะ โอเคคลิปไม่ต้องลาก,กันไปขอดก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าถ้าจะได้เกมอะไรแน,นหไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถชวนบอกกันได้เลยนะที่สําคัญน่คือถ้าเพนะื่อนๆมีเกมอยากแนะนำมาเราบ้างก็สามารถแนะนํากันมาได้เลยนะจะขอบคุณมากๆแล้วก็ผมแต่ต้องบอกว่าร้อยกเกมยังไม่จบแค่นี้ถ้าอยากหาเกมเพิ่มเติมก็ได้จะมีคลิปเึ้นมาก็ผมจะมีเกมนั้นเล่นอีกหลากหลายแนวเลยนะรอให้เพ,<ย> <ๆ S 1> พืพ่อนๆกดเข้าไปดูก็ผมสำหรับคลิปนี้เจอคลิปหน้านะชิมเกมมาแฟน๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยขอบคุณมากๆได้กดเข้ามาดูนนะเจอคิปห้าผม